ทั่วทั้งจักรวาลได้เรียกขานนามเขาว่าแม็กเทนิสัน The Alien Fucker เขาได้รับฉายาว่าเป็นขุนแผนระดับกาแล็กซี่ที่ออกเดินทางไปยังดวงดาวต่างๆเพื่อขยายเผ่าพันธุ์จนมีลูกหลานอยู่ทุกๆแห่งที่เขาได้ไปเยือนผู้ที่เหมาะสมที่สุดกับตำแหน่งตัวตึงเอดอวกาศที่ไม่มีใครสามารถล้มบัลลังก์เขาได้แต่ว่าสิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้มันจะใช่ความจริงแน่หรอนายคิดว่ายังไงบ้างล่ะเบน
ทำไมจะต้องปากเสียอย่างนั้นด้วย
ดูธรรมะธรรมโมมั่งดีดูปรัชญาคำคม
เอาล่ะครับถ้าเกิดจะถามผมว่าปู่แม็กแกมีรสนิยมที่ชอบของแปลกจริงหรือเปล่าก็อาจจะตอบได้บางส่วนอย่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเรื่องอาหารที่ปู่แกชอบกินเนี่ยก็มักจะมีแต่อะไรแปลกๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเมนูที่สามารถหาได้บนโลกอย่างพวกหนอนแมลงหรือสมุนไพรที่มีกลิ่นสุดเย้ายวนชวนให้ลิ้มลองสำหรับปู่แกคนเดียวนะหรือจะเป็นพวกวัตถุดิบจากนอกโลกอย่างพวกหนวดปลาหมึกและซุปที่มีหน้าตาแปลกๆปู่แกก็ซัดเรียบแถมยังชอบแบ่งให้คนรอบตัวกินซะด้วย
แซนดูเรียนนึ่งมะนาวไง ของสดนะ
ไม่ฮะขอบคุณ
กินประหลาดขนาดนั้นไม่รู้รอดมาได้ยังไงสิ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเราแค่พูดถึงเรื่องอาหารนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องสเปคของสาวที่ปู่แกชอบเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่ามีใครบ้างเพราะสมัยหนุ่มๆแกก็หลายชายย่อยเรียกได้ว่าเป็นเสือผู้หญิงคนหนึ่งเลยซึ่งนิสัยประมาณนี้เนี่ยก็จะคล้ายกับเควินอดีตศัตรูคู่แค้นของเบนที่ปัจจุบันก็เป็นเพื่อนกันแล้วนะครับแต่เรื่องที่ว่านิสัยของสองคนนี้เนี่ยคล้ายกันยังไงเพราะเมื่อเราลองดูแล้วพวกเขาทั้งสองคนก็ดูจะต่างกันเอาเรื่องเลยทีเดียวเดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปแล้วค่อยมาพูดถึงเรื่องนี้กันขอเก็บไว้ก่อนนะครับแต่ก่อนเราจะไปหาคำตอบเรื่องที่ว่าปู่แกชอบของแปลกจริงหรือเปล่าก็ต้องมาดูวีรกรรมของปู่แม็กในสมัยก่อนตอนที่ปู่แกได้มีโอกาสในการพบเจอกับเอเลี่ยนหลากหลายสายพันธุ์กันก่อนก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าปู่แม็กได้สังกัดอยู่ในองค์กรช่างประปากลุ่มคนที่ทำหน้าที่คอยพิทักษ์กฎหมายระหว่างดวงดาวและจัดระเบียบให้จักรวาลมีความสงบสุขจากพวกอาชญากรคนไม่ดีทั้งหลายที่จ้องจะสร้างความวุ่นวายซึ่งปู่แม็กในสมัยตอนที่ยังหนุ่มเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่มีฝีมือเก่งกาจและมีวีรกรรมมากมายจนเป็นที่เล่าขานไปทั่วทั้งจักรวาลในฐานะวีรบุรุษที่ยากจะหาใครมาเทียบเขาเลยมักจะได้ทำภารกิจที่เสี่ยงอันตรายอยู่เสมอและนั่นเลยทำให้ปู่แม็กได้เจอกับเหล่าเอเลี่ยนมากมายไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่เขาไปช่วยตามที่ต่างๆหรือพวกอาชญากรตัวร้ายอย่างคนที่ได้เจอกันบ่อยๆก็คือวิลแก๊กซ์ที่เป็นคู่ปรับกันมาอย่างยาวนานซึ่งพวกเขาก็มีโอกาสได้เข้าปะทะกันอยู่หลายครั้งและมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ปู่แม็กได้ร่วมมือกับฟิลคู่หูของแกในการหยุดวิลแก๊กซ์ที่มาขโมยหัวรบนิวเคลียร์โดยการจับมันติดกับขีปนาวุธแล้วยิงใส่ยานจนเกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงโดนไปขนาดนั้นใครเห็นก็ว่าไม่รอดซึ่งปู่แม็กก็คิดว่ากำจัดวิลแก๊กได้สำเร็จแต่ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่ามันยังไม่ตายและยังกลับมาสร้างปัญหาได้อยู่ตลอดเหมือนที่เราเห็นกันเอาละครับหลังจากที่เริ่มเกริ่นกันมานานงั้นเราก็มาดูเอเลี่ยนสาวที่ปู่แม็กได้เจอและตกหลุมรักเป็นคนแรกกันบ้างดีกว่าไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือวูโดนาคุณย่าของเบนกับเกวนนั่นเองก็ต้องย้อนกลับไปในสมัยที่ปู่แม็กยังเป็นทหารอากาศในวันนั้นตอนที่เครื่องบินออกลาดตระเวนเขาก็ได้พบกับ UFO ปริศนาซึ่งมันก็ได้เปิดฉากโจมตีเครื่องบินอีก2ลำของเพื่อนเขาที่มาด้วยกันปู่แม็กในวัยหนุ่มเลยได้สอยมันจนร่วงและด้วยผลงานในครั้งนี้เลยทำให้เขาได้รับเลือกจากท่านนายพลให้บรรจุเป็นนักบินอวกาศเพื่อเตรียมส่งไปดวงจันทร์ซึ่งปู่แม็กที่ได้ไปเขาก็จะเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้ไปเหยียบดวงจันทร์หลังจากถูกรับเลือกเขาที่ดีใจ เลยไปฉลองที่บาร์แห่งหนึ่งและทำให้เขาได้พบกับย่าเวโดนาที่โดนเจ้าซินทอยจับมาเพราะย่าคือเผ่าพันธุ์แอนโนไดที่เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทพลังงานทำให้เผ่าพันธุ์ของซินทอยที่เป็นหุ่นยนต์เนี่ยต้องการตัวเธอเพื่อใช้เป็นแหล่งพลังงานให้พวกมันและในตอนที่ยานตกจากฝีมือของปู่แม็กที่เป็นคนสอยมาลงมาก็ทำให้เธอสามารถหนีออกมาได้และออกตามหาปู่แม็กที่เป็นคนช่วยชีวิตเธอโดยซินทอยไม่ได้ใส่กำไลข้อมือเพื่อใช้เป็นเครื่องติดตามและทำให้ย่าใช้พลังไม่ได้บางส่วนแต่ก็ยังเหลือการสื่อกระแสจิตที่ทำให้ย่าตามหาปู่แม็กจนเจอซึ่งมันก็ได้ตามเธอมาปู่แม็กจึงเข้าต่อสู้กับมันเพื่อปกป้องย่าเวโดนาคนที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกและพาหนีออกมาซึ่งเขาที่ยังไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเลยถามย่าเวโดนาเพื่อเอาคำตอบเธอจึงเล่าทุกอย่างให้ฟังแต่พอได้รู้เรื่องทั้งหมดเขาก็ไม่โกรธเลยแม้แต่น้อยและพร้อมจะช่วยเธอเขาจึงพาไปโรงงานที่ใช้หลอมทองแดงเพื่อทำลายกำไลแต่เซนทอยมันก็ตามมาทันปู่แม็กเลยต้องสู้กับมันอีกรอบแต่ว่าครั้งนี้ก็เอาไม่ลงและถูกซัดจนร่วงทำให้ย่าเวโดนาโดนมันจับไปเขาเลยต้องไปช่วยโดยการเชื่อมจิตเพื่อหาตำแหน่งและเข้าต่อสู้กับมันแต่แน่นอนว่าเขาที่เป็นมนุษย์ก็สู้มันไม่ได้ทำให้โดนอัดจนยับและเมื่อเขารู้ว่ามันจะจับเธอไปเพื่อใช้เป็นแหล่งพลังงานเขาก็โกรธและไม่ยอมให้มันทำสำเร็จซึ่งตอนนั้นมาจิสเตอร์ลาบิดที่เป็นช่างประปาก็ได้มาช่วยทำให้พวกเขาสามารถจัดการมันลงได้และกำไลก็ถูกปลดออกทำให้ย่าเป็นอิสระจนกลับมาใช้พลังได้อีกครั้งเธอเลยชวนให้ปู่แม็กไปอยู่นอกโลกด้วยกันแต่เขาก็ปฏิเสธและเลือกจะอยู่บนโลกเพื่อจะได้ไปดวงจันทร์ด้วยตัวเองตามที่ตั้งเป้าหมายไว้แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ไปอย่างที่ฝันเพราะติดภารกิจในการเป็นช่างประปาเลยสละหน้าที่ให้นีลอาร์มสตรองกลายเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้ไปเหยียบดวงจันทร์แทนน่าเสียดายมากเลยนะครับแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นปู่แม็กก็ไม่เสียใจเลยเพราะการที่ได้ทำหน้าที่คอยพิทักษ์จักรวาลมันก็ทำให้เขาได้ไปเยือนดวงดาวต่างๆที่ไกลกว่าดวงจันทร์หลายเท่าซึ่งย่าที่รู้ว่ายังไงปู่ก็ไม่ไปด้วยเธอเลยให้สัญญาว่าเราจะได้พบกันอีกและก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะย่าได้กลับมาและพวกเขาก็มีลูกกัน2คนอย่างคาร์ลเทนิสันที่เป็นพ่อของเบนกับแฟรงค์เทนิสันที่เป็นพ่อของเคนกับเกวนแต่ก็น่าเสียดายที่ถึงแม้จะรักกันมากแค่ไหนพวกเขาก็อยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะต่างคนต่างก็มีนิสัยและภาระหน้าที่ที่ต่างกันอย่างของย่าบูโดนาก็รักอิสระและไม่ชอบการผูกมัดซึ่งในตอนที่ลูกเติบโตขึ้นแล้วออกไปมีครอบครัวก็ทำให้เธอรู้สึกว่าอยากกลับไปหาเผ่าพันธุ์ของตัวเองที่ดาวเอโนไดส่วนปู่แม็กก็มีหน้าที่คอยพิทักษ์จักรวาลในฐานะของช่างประปาแต่ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันทั้งคู่ก็ยังคงรักและคิดถึงกันอยู่ตลอดอย่างที่เห็นได้ชัดเลยคือในตอนที่ปู่แม็กได้สละชีวิตเพื่อจัดการกองทัพไฮบริดแอบบอกไว้ก่อนนะครับว่าปู่แกยังไม่ตายแต่เขาได้ถูกส่งไปยังมิติเนาแทนเพราะอาวุธที่ใช้เพื่อระเบิดกองทัพไฮบริดมันเป็นเครื่องเปิดประตูมิติเนาที่ดึงเลนส์โฟกัสออกจนกลายเป็นระเบิดมหาปลัยแต่การที่เห็นปู่แม็กถูกระเบิดไปต่อหน้าต่อตาทุกคนเลยคิดว่าเขาตายซึ่งข่าวการจากไปของปู่แม็กก็เป็นเรื่องที่ใหญ่โตเอามากๆจนดังไปทั่วทั้งจักรวาลและเมื่อย่ารู้เข้าและกลับมาที่โลกเพื่อมาไว้อาลัยในสถานที่ลับของปู่โดยการสลักชื่อของเธอกับแม็กและทิ้งดอกไม้ที่สร้างขึ้นจากพลังเอาไว้ให้โรแมนติกมากเลยนะครับคู่นี้ซึ่งด้วยความที่เป็นสถานที่ลับก็ทำให้พวกเบนได้มาเจอและพวกเขาที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใครพวกเบนจึงเข้าไปหาเรื่องเพราะคิดว่ามาป่วนซึ่งย่าที่โดนเด็กปีนเกลียวเลยต้องสั่งสอนให้รู้ว่าอย่ามาไฟข้ามรุ่นเพราะระหว่างเธอกับพวกเบนมันคนละระดับกันซึ่งย่าเนี่ยก็เกือบส่งหลานตัวเองไปคุยกับรากมะม่วงยังดีที่เกวนเข้ามาห้ามไว้ได้ทันเกือบปิดตำนานเบนเทนิสันยอดวีรบุรุษผู้ถือครองออมนิทริกไปแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นการพบกันครั้งแรกระหว่างย่ากับหลานที่รุนแรงเอาเรื่องเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นเพื่อสานสัมพันธ์ครอบครัวทำให้รู้ว่าตอนที่ปู่แม็กไปช่างประปาเพื่อคอยพิทักษ์จักรวาลและต้องออกไปเสี่ยงอันตรายจากการต่อสู้กับพวกอาชญากรต่างดาวเขาก็ไม่ได้บอกย่าด้วยนะครับเพราะไม่อยากให้เป็นห่วงและเมื่อรู้ว่าหลานมีพลังย่าเลยจะพาไปอยู่ด้วยที่ดาวแอนโนไดเพื่อเอาไปฝึกจนเก่งเหมือนเธอจริงๆก็แอบบังคับอยู่นะซึ่งเกวนก็ตัดสินใจอยู่สักพักแล้วเลือกจะอยู่บนโลกเหมือนกับปู่แต่ยังไงย่าก็จะพาไปให้ได้เธอเลยโน้มน้าวหลานโดยการบอกว่าจะทำลายร่างของเกวนเพื่อปลดปล่อยพลังที่อยู่ข้างในและยิ่งพูดแบบนั้นเนี่ยเกวนก็ยิ่งไม่อยากไปมากกว่าเดิมเบนกับเควินเลยเข้ามาขวางทำให้พวกเขาได้บวกกันอีกรอบซึ่งด้วยความต่างชั้นของพลังก็ทำให้ย่าเอาชนะพวกหลานได้แบบง่ายๆและเธอเนี่ยก็แค่หยอกเล่นเท่านั้นนี่ขนาดยังไม่ได้เอาจริงก็สามารถซัดพวกเบนแบบ3 ต่อ 1จนลงไปนอนกองได้แบบง่ายๆแต่สุดท้ายพวกเขาก็ปรับความเข้าใจกันจนเธอยอมรับในการตัดสินใจของเกวนแต่ย่าก็ยังไม่ตัดใจหรอกนะครับเพราะเธอก็ยังคงชวนเกวนให้มาเป็นแอนโนไดในทุกครั้งที่มีโอกาสแบบในตอนที่ซันนี่หลานอีกคนของย่าเนี่ยโดนพ่อแม่เธอส่งมาอยู่บนโลกชั่วคราวเพราะเธอแสบเกินไปจึงต้องมาอยู่ที่บ้านเกวนและซันนี่ก็มีนิสัยรักอิสระคล้ายกับย่าเวโดนาแต่ว่าหนักกว่าตรงที่ชอบสร้างความเสียหายแถมยังเป็นเด็กเอาแต่ใจเลยต้องให้เกวนที่ดูจะโตกว่าทางความคิดมาคอยคุมพฤติกรรมแต่เกวนก็เอาไม่อยู่และแฟนของซันนี่ก็มาด้วยเลยสร้างความวุ่นวายหนักเข้าไปอีกและไปไปมามาซันนี่ที่เป็นเด็กเอาแต่ใจก็จะไม่ยอมให้ใครมาสั่งซึ่งเกวนที่คุมไม่อยู่เลยจะฟ้องพ่อกับแม่ซันนี่ทำให้เธอไม่พอใจและเข้าต่อสู้กับเกวนแต่ด้วยความต่างชั้นของพลังเพราะซันนี่เป็นแอนโนไดเต็มตัวทำให้เกวนสู้ไม่ได้แต่เราจะสู้ไปทำไมในเมื่อมีย่าอยู่ทั้งคนเธอเลยเชื่อมจิตไปฟ้องย่าเวโดนาให้มาจัดการและพาตัวซันนี่กลับไปซึ่งก่อนจากกันเธอก็ลองชวนเกวนอีกรอบให้มาเป็นแอนโนไดแต่แน่นอนครับว่าเกวนปฏิเสธเหมือนเดิมช่างตื้อจริงๆนะครับย่าและที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่าปู่แม็กตอนยังหนุ่มก็มีนิสัยที่เหมือนเควินตรงที่รักการผจญภัยและชอบเรื่องเฮฮาซึ่งย่าเนี่ยก็เป็นคนยืนยันเองเลยนะครับว่าพวกเขามีนิสัยที่เหมือนกันและมันยิ่งชัดเข้าไปอีกตอนที่ปู่แม็กพาย่าหนีจากหุ่นเซนทอยซึ่งมันก็ขับเบียดจนรถแกสีถลอกปู่แกก็พูดประโยคเดียวกับเควินเลยนะครับ
เฮ้ย เพิ่งทำสีมานะ
นี่ฉันเพิ่งทาสีนะเฟ้ย
เป็นไงครับแทบจะถอดแบบกันมาเลยและตรงนี้เนี่ยแหละครับที่ทำให้ย่าเวโดนาตกหลุมรักปู่แม็กที่เป็นมนุษย์โลกจนยอมทิ้งชีวิตอิสระชั่วคราวเพื่อมาสร้างครอบครัวด้วยกันซึ่งปู่แม็กก็ยังเก็บกำไลที่ย่าเคยใส่ไว้เพื่อใช้กดพลังเพราะเป็นของดูต่างหน้าในตอนที่พวกเขาเจอกันครั้งแรกและกำไลอันนี้เนี่ยก็ยังเป็นของรักของหวงของปู่แกด้วยนะครับโดยสถานที่ที่พวกเขาเจอกันครั้งแรกในภาคคลาสสิกได้บอกว่าเป็นที่เซนต์หลุยส์แต่ความจริงแล้วเนี่ยพวกเขาเจอกันที่เนวาดาเพราะฉากตอนย้อนอดีตในภาค Ultimate Alien ทำให้เราได้เห็นปู่แม็กที่ประจำอยู่กองทัพอากาศซึ่งมันก็ตั้งอยู่ที่เนวาดานั่นเองในส่วนนี้เนี่ยเป็นการแก้ข้อมูลจากทางทีมงานนะครับและสาวต่างดาวอีกคนหนึ่งที่ปู่แม็กได้เจอและตกหลุมรักเนี่ยเธอจะมีชื่อว่าไซลีนเป็นชาวเอ็กโซไลท์จากดาวลิงกามอร์โดยเธอจะเป็นเอเลี่ยนที่มีพลังจิตซึ่งทั้งปู่แม็กและไซลีนก็ได้พบกันตอนที่ปู่แม็กเข้าไปช่างประปาตั้งแต่วันแรกเลยนะครับและในช่วงแรกพวกเขาก็ออกลุยด้วยกันตลอดจนได้คบกันเป็นแฟนในส่วนข้อมูลตรงนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากการมโนนะครับเพราะทีมผู้สร้างได้ยืนยันว่าพวกเขาเป็นแฟนกันจริงๆแต่ก็มีเหตุที่ไซลีนต้องไปนอกโลกเธอจึงชวนปู่แม็กให้ไปอยู่ด้วยกันเหมือนกับตอนที่ย่าวูโดนาชวนไปอยู่ด้วยกันแบบเป๊ะๆซึ่งแน่นอนว่าเขาก็ปฏิเสธเพราะตอนนั้นวิลแก๊กยังไม่ตายเขาเลยต้องประจำอยู่บนโลกต่อเพื่อเฝ้าระวังภัยที่มาจากนอกโลกทำให้พวกเขาต้องจากกันในวันที่ต้องลาซึ่งก่อนจากกันในบทสนทนาระหว่างปู่แม็กกับไซลีนก็ได้มีการพูดว่าจำเรื่องที่ลอสเวลไว้ในใจ ถ้าที่ผมไปค้นมาเนี่ยลอสเวลมันจะเป็นชื่อเมืองเมืองหนึ่งในสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็คาดว่าที่นั่นน่าจะเป็นสถานที่สำคัญอะไรบางอย่างของพวกเขาทั้งสองนะครับจนเวลาผ่านไปหลายสิบปีไซลินก็ได้รับภารกิจจากอัจฉริยะอย่างแอสมัตให้นำออมนิทริกซ์อุปกรณ์ที่ใช้สร้างสันติภาพและมีความทรงพลังมากที่สุดในจักรวาลไปส่งให้ปู่แม็กที่เป็นสุดยอดช่างประปา ซึ่งก็ไม่มีใครที่เหมาะสมไปมากกว่าเขาแล้วในตอนนี้ที่จะได้ครอบครองมัน แต่ในระหว่างทางไซลินเธอก็ถูกวิลแก๊กซ์ไล่โจมตีเพื่อชิงออมนิทริกซ์จนเธอต้องส่งมันไปที่โลกพร้อมกับตัวเอง แต่กระสวยมันก็ไปตกคนละที่ทำให้เธอได้จำศีลอยู่สักพัก ซึ่งเธอก็ยังไม่รู้นะครับว่าคนที่ได้ไปคือเบน และเมื่อตื่นขึ้นมาไซลินก็ออกตามหาออมนิทริกซ์และพบว่ามันอยู่กับเบน พวกเขาเลยได้บวกกันเพราะเธอคิดว่าเบนขโมยมา แต่ในตอนนั้นปู่แม็กก็มาช่วยทำให้พวกเขาได้กลับมาพบกันอีกครั้งในรอบหลายสิบปี จึงได้รำลึกความหลังกัน จนเธอได้รู้ว่าตอนนี้วิลแก๊กถูกขังอยู่ในมิติเนาเธอเลยชวนปู่แม็กให้ไปอยู่ด้วยกันเพราะวิลแก๊กก็ไม่อยู่แล้วเลยไม่มีความจำเป็นที่พวกเขาต้องอยู่บนโลก ซึ่งเบนเนี่ยก็ไม่ชอบเธอเอามากๆเพราะรู้สึกเหมือนโดนแย่งความรักไปจากปู่ต่างจากเกวนที่ดูจะไม่ได้อิจฉาอะไรแถมยังเข้าใจหัวอกของไซลินว่าเธอคิดถึงปู่มากแค่ไหน และด้วยเหตุนี้เบนเลยพยายามหาเรื่องไซลิน ซึ่งก็เห็นได้ชัดตอนหุ่นยนต์ของวิลแก๊กซ์ที่ติดมากับยานไซลินได้ติดตามสัญญาณมาจากออมนิทริกซ์จนมาเจอพวกเขาและได้บวกกัน ซึ่งมันก็เข้ารวมตัวกับลัชบักเก็ตทำให้มันเก่งขึ้น แต่สุดท้ายพวกเขาก็จัดการมาลงได้ แต่ระหว่างการต่อสู้ก็ทำให้ลัชบักเก็ตพังเลยต้องช่วยกันซ่อมให้เหมือนเดิม ซึ่งเบนก็เลือกเดมอนเฮดเพื่อใช้ซ่อมรถไซลินจึงแนะนำให้ใช้อัปเกรดแทน แต่เบนก็ไม่ฟังและชวนหาเรื่องจนเบนได้รู้ความจริง ว่าเธอตั้งใจส่งออมนิทริกซ์มาให้ปู่แม็กที่เป็นสุดยอดช่างประปา แต่เบนก็ได้ไปเจอมันก่อนทำให้เขางอนจนวิ่งหนีไป ซึ่งการที่เบนทำตัวแบบนี้เนี่ยเหตุผลก็เพราะกลัวจะเสียปู่ให้ไซลีนที่เป็นแฟนเก่า ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่เข้าใจความรู้สึกของเบนหรอกครับเพราะที่ดาวของเธอไม่ได้มีแนวคิดเรื่องครอบครัวเหมือนบนโลก และในระหว่างที่เบนงอนหุ่นของวิลแก๊กมันก็กลับมาแล้วจับปู่แม็กไปทำให้เธอจำเป็นต้องร่วมมือกับเบนเพื่อไปช่วยปู่ ซึ่งกว่าจะเข้าใจกันได้ ก็ต้องมีการลงไม้ลงมือกัน เล็กน้อย จนในที่สุดพวกเขาก็ตกลงกันว่าจะไปช่วยปู่แม็กด้วยกันไซลีนได้ปลดล็อกอัพชักให้เบนจนพวกเขาสามารถเอาชนะหุ่นยนต์ของวิลแก๊กซ์และช่วยปู่แม็กได้สำเร็จ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นเบนก็ขอโทษไซลีนที่ทำนิสัยหยาบคายใส่ และเขาก็ยอมรับการตัดสินใจของปู่ถ้าจะไปอยู่กับไซลีนแต่สุดท้ายปู่ก็เลือกจะอยู่กับสิ่งที่สำคัญที่สุด ซึ่งก็คือหลานๆนั่นเองทำให้ไซลีนกับปู่แม็กต้องจากกันอีกครั้ง ซึ่งเสน่ห์ของไซลีนที่ทำให้ปู่แม็กหลงรักได้เนี่ยก็อาจจะมาจากการที่เธอสามารถกินอาหารฝีมือแกได้ แล้วก็ดูเหมือนว่าเธอจะชอบซะด้วยเพราะถึงกับบอกว่าอร่อยกันเลยทีเดียว ซึ่งลูกหลานของปู่แม็กเนี่ยก็ไม่น่าจะมีใครที่ชอบฝีมือการทำอาหารของปู่
เฮ้ย เดี๋ยวพ่อทำอะไรในรถบ้านให้กินไหม
ฝีมือพ่อเหรอ ผมว่าซื้อกินดีกว่าครับ
บวกกับในสมัยก่อนที่ปู่แกเป็นช่างประปาช่วงแรกๆ ก็ได้อยู่กับไซลีนบ่อย จนเกิดเป็นความผูกพันและนำไปสู่ความรักนั่นเอง ซึ่งบทบาทของไซลีนก็ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเธอยังถูกกล่าวถึงอีกครั้งในภาค Omniverse โดยมาจิสเตอร์ปาเทลิเดตอนที่ต่อสู้กับพวกกัปตันคล็อก โดยเป็นการพูดถึงอดีตในตอนที่พวกเขาเคยลุยกับพวกตัวร้ายด้วยกัน ส่วนใครที่กำลังจะด่าไซลีนว่าเป็นกิ๊กของปู่เนี่ยก็ใจเย็นกันก่อนนะครับ เพราะตอนที่พวกเขาคบกันมันก็ห่างจากตอนที่เจอย่าอยู่พอสมควร ถ้าดูจากหน้าตาของปู่แล้ว แถมไม่ได้มีช่วงเวลาบอกด้วยว่าย่ากลับมาและมีลูกกับปู่ตอนไหน ด้วยระยะเวลาหลายสิบปีที่ไม่ได้เจอกันบวกกับอยู่ห่างกันหลายล้านปีแสง ก็คงตีความเป็นอะไรไม่ได้อีก นอกจากที่พวกเขาเลิกกันในทางอ้อม และเปลี่ยนจากสามีภรรยากลายเป็นแค่คนรักเก่า ทั้งๆที่พวกเขายังรักกันอยู่ เอาจริงก็น่าสงสารปู่แกนะครับ เพราะตอนที่มีความรักแต่ละครั้งเนี่ยก็มักจะจบลงด้วยการแยกกันอยู่เสมอ เป็นแบบนี้ถึง2ครั้งด้วยกัน เอาละครับ และนี่ก็คือเหล่าเอเลี่ยนสาวที่ปู่แม็กเคยมีความสัมพันธ์ด้วย เอาจริงๆคือน้อยกว่าที่ผมคิดไว้ซะอีก นึกว่าจะเยอะกว่านี้ เพราะชอบมีคนแซวแกเรื่องนี้อยู่บ่อยๆ จนกลายเป็นภาพจำไปแล้วว่าแกเป็นคนเจ้าชู้ ถึงมันจะเป็นเรื่องจริงก็เถอะที่สเปคแกคือสาวต่างดาว ถ้าดูจากแฟนที่เคยคบมาก่อน ก็มีแต่เอเลี่ยนทั้งนั้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าปู่แกเคยคบกับมนุษย์บ้างหรือเปล่า เพราะคุณเดเวนแมนโดฟี่หนึ่งในทีมงานของเรื่องเบนเทนได้ให้ข้อมูลไว้ว่าปู่แกเคยแต่งงานมาแล้ว2ครั้ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแต่งกับใครบ้าง อาจจะเป็นมนุษย์หรือเอเลี่ยนก็ได้ เพราะนอกจาก2คนนี้แล้วเราก็ไม่เคยเห็นแฟนคนไหนของปู่อีกเลย และจะว่าไปแล้วหลานของปู่เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับ เพราะเบนก็มีสาวเยอะไม่แพ้กันหรืออาจจะมากกว่าด้วย โดยตลอดทั้งเรื่องเราก็มักจะเห็นเบนได้พบเจอกับสาวมากหน้าหลายตา ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเอเลี่ยนต่างก็หลงเสน่ห์ของพ่อหนุ่มคนนี้กันหมด ถ้าจะเรียกว่าเดินตามรอยเท้าปู่ก็คงไม่เกินจริงเลยนะครับซึ่งเบนก็มีสาวเยอะมากจนทำเป็นคลิปแยกได้เลย ถ้ามีคนสนใจเยอะเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้ถึง 2,000 เดี๋ยวผมมาทำให้อย่างแน่นอน ซึ่งถ้าจะให้ผมสรุปว่าระหว่างย่าเวโดนาหรือไซลินใครที่เหมาะกับปู่แม็กมากกว่ากัน มันก็พูดยากนะครับ เพราะทั้งสองคนเนี่ยก็รักปู่แม็กกันทั้งคู่ โดยย่าเวโดนาก็เป็นรักแรกของปู่ที่เกิดขึ้นกับเอเลี่ยน ซึ่งประสบการณ์ที่เขาได้เจอย่าเวโดนาก็ช่วยเป็นใบเบิกทางให้ได้เข้าไปหน่วยช่างประปาโดยการทาบทามจากมาจิสเตอร์ลาบิดที่เห็นแววเขาตอนไปช่วยย่าเวโดนาจากหุ่นซินทอยที่ถึงจะไม่มีพลัง แต่ก็กล้าที่จะต่อสู้กับสิ่งที่ทรงพลังมากกว่าตัวเอง เพื่อไปช่วยคนที่รักออกมา แม้ว่าจะเพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกก็ตาม และถึงพวกเขาจะมีครอบครัวด้วยกัน แต่ด้วยภาระหน้าที่และความรับผิดชอบที่ต่างกันเลยทำให้ความรักของพวกเขานั้นไปต่อด้วยกันไม่ได้ แม้จะรักกันมากแค่ไหน แต่ก็ทำได้แค่นึกถึงช่วงเวลาดีๆ ที่พวกเขาเคยมีร่วมกัน และในเวลาต่อมาหลังจากที่ย่าได้ไปจากเขา ปู่แม็กก็ได้พบรักกับไซลีนในหน่วยช่างประปา ซึ่งความจริงก็เจอกันตั้งแต่วันแรกแล้วล่ะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีใจให้กัน ซึ่งหลังจากที่พวกเขาได้ร่วมงานกันอยู่บ่อยๆ ในการออกปราบเหล่าร้ายด้วยกัน ความสัมพันธ์จึงเริ่มพัฒนาจากที่เป็นแค่เพื่อนร่วมงานก็ขยับขึ้นมากลายเป็นคนรู้ใจ และสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการคบกันเป็นแฟน ซึ่งคู่นี้เนี่ยก็ดูจะรักกันมากไม่แพ้ย่าเวโดน่าเลย แต่ว่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา เพราะเมื่อถึงวันที่ไซลินต้องจากเขาไปนอกโลกด้วยเหตุผลบางประการ ซึ่งก็เป็นอีกครั้งที่ปู่แม็กต้องทำใจกับการจากไปของคนที่ตัวเองรัก เพราะหน้าที่ที่พวกเขาต่างก็ได้รับ จึงทำให้ต้องแยกจากกันอย่างไม่เต็มใจ แต่ก็ยังได้กลับมาพบกันอีกครั้งในรอบหลายสิบปี เอาล่ะครับ หลังจากที่ดูมาถึงตรงนี้แล้ว ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีคู่ที่ชอบ และอยากให้พวกเขาได้อยู่รักกันไปนานๆ ไม่ว่าจะเป็นย่าเวโดนามนุษย์พลังงานเผ่าพันธุ์เอโนไดซึ่งเป็นรักแรกของปู่แม็กที่ได้เกิดขึ้นกับเอเลี่ยน และทำให้ปู่แม็กตกหลุมรักจะมีครอบครัวด้วยกัน หรือจะเป็นไซลีนเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์เอ็กโซไลท์ที่คอยอยู่ข้างปู่แม็กมาอย่างยาวนานและออกตะลุยกับเหล่าร้ายเคียงข้างกันในสมัยที่ยังหนุ่ม ซึ่งก็น่าเสียดายมากที่สองคนนี้เนี่ยถึงแม้จะรักปู่แม็กมากขนาดไหน แต่สุดท้ายก็ต้องมีเรื่องอะไรบางอย่าง ที่ทำให้พวกเขาต้องแยกจากกัน ก็คงต้องให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยเป็นคนตัดสินแล้วล่ะครับว่ารู้สึกชอบย่าเวโดนาหรือไซลีนมากกว่ากันสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ